สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกิตติมาสตอรี่ค่ะ ก่อนรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เรามีนัดกันที่ว่าการอำเภอเมืองสรวงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บรรยากาศยามแลงค่ะยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่แม่ก็ ปูสาดปูเสื่อจับจองที่นั่งแล้วนะคะ สนามกว้างค่ะ เป็นสนามดินนะคะเด้อ เดินทางสะดวกสบายนะคะ อยู่ติดถนนสายหลักเลยจ้า เมืองสรวงร้อยเอ็ดหรือร้อยเอ็ด สุวรรณภูมินะคะ ไปมาจอดรถริมถนนใหญ่ก็ได้ค่ะ หรือจะเข้ามาจอดสถานีตำรวจ ก็ได้นะคะ ที่จอดรถเยอะค่ะ อากาศอ้าวๆค่ะค่ำมาอ้าวอายดินขึ้นอายความร้อน เวทีเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ พร้อมทำการแสดงค่ะ รอเวลานะคะ แซ่บบ่ค่ะคุณแม่ โอ้ยเนาะกินข้าวกับหยังค่ะ
ใช่จ้ะ
โอ้ย มาจากบ้านไหนค่ะ
นี่แหละค่ะบ้านดู
โอ้เมืองสรวงนี่นะเนาะ
ตำบลดู ตำบลดู อำเภอสามารถ
โอ้พูนน่ะ
ทำการแสดงสดหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร
จ้า โอ้สะออน กินข้าวหน้าห้าน กินข้าวหน้าห้านจังแซ่บเนาะค่ะเนาะ
ทางมาหอดก่อนมาหาลูกหาหลานเป็นตะเวน
ข้าวจี
นะครับที่พ่อที่แม่ผู้อยู่เหนือเวทีตอนนี้ครับ ตอนนี้ทีมงานผู้จัดงานนะครับพร้อมแล้วครับ
คือว่าโป๊พี่คุณแม่พูดข้างหน้าพูดน่ะ
ขายบัตรบริเวณหน้างานนะครับรบกวนเด้ออีเมลเฮาผู้มาหอดก่อน
คุณแม่มาจากบ้านไหน
แฟนเพลงครับผู้เป็นแฟนคลับแฟนเพลง
โอ้ศรีสมเด็จพุ่นน่ะ โอ้มาจากคนค่ะ
นะครับจะจำหน่ายขายบัตรรบกวนนะครับที่พอที่เมย์เอไอเฮาออกไปด้านหน้าห้องบัตรนะครับ ไปด้านหน้าห้องบัตรนะครับ รอที่จะ
คุณแม่มาจากอำเภอศรีสมเด็จนะคะ
สู่ด้านใน นะครับผม เข้าสู่ด้านในนะครับ เพื่อที่สิรอชมการแสดงอีพ่อเฮาอีแม่เฮาเอื้อยอ้ายเฮานะครับ กลับไปด้านหน้าก่อนห้องบัตรนะครับ บัตรราคา 120 บาท จากทีมงานผู้จัดนะครับ ขอความร่วมมือแหน่จักหน่อย ผู้เพิ่นมาฮอดก่อนเนาะ อีแม่เฮาบางคนมาปูเสื่อปูสาดไว้ มาฮอดตั้งแต่เว็นนะครับ ตอนนี้ทีมงานผู้จัดนะครับ พร้อมแล้วที่จะจำหน่ายขายบัตร รบกวนอีพ่ออีแม่เฮาแหน่จักหน่อยเด้อนะครับ ออกไปทางหน้าซะก่อนนะครับ ผมจั่งเข้ามาหาหมู่ลูกหมู่หลานใหม่ ขอบคุณมากๆ นะครับ
แซ่บบ่ค่ะคุณแม่ โอ้ย กินข้าวกับตำบักหุ่ง
นะครับ ไปซื้อบัตรบ่ไกล
เป็นตาแซ่บแท้
ทางหลังบูธกิจกรรมไปพุ่นละครับ
โอ้ค่ะ โอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตัวนี้
ตั๋วซะก่อน ขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกัน มาตะเว็นเนาะแม่เนาะ มาตั้งแต่พุ่นละครับ
ประตูเปิดขายบัตรขายตั๋วแล้วนะคะ ป้าหน่อยสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งค่ะ
นะครับแม่ครับ ทีมงานครับ ทีมงาน ทีมงานกะย่างเบิ่งนะครับ ย่างตรวจสอบนะครับ ให้มันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ลูกๆ หมอลำเสียงวิหค นกพงศกร ทุกๆ แผนกกำลังเร่งมือนะครับ เตรียมความพร้อมที่สิทำการแสดงในช่วง 3 ทุ่ม อีพ่ออีแม่เฮาย่างไปแล้ว ย่างกลับมาก็อย่าลืมเด้อนั่นนะครับ เข้าไปชิมผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชูกำลัง OT Energy Drink ไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำฟอเร แจ่วบองต้อนะครับ รสใหม่มื้อนี้มาฮอดแล้ว อีพ่ออีแม่ย่างกลับมาก็แวะซะก่อน อีแม่นั่งอยู่หน้าเวทีตอนนี้ ขอความร่วมมือนะครับ ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้าซะก่อนเด้อนะครับ ทีมงานเรานะครับ ผู้จัดงานกะย่างซอยกันเบิ่งนะครับ จั่งเข้ามาใหม่เนาะ อีแม่ปูสาดไว้ จองหม่องจองบ่อนไว้นะครับ มื้อนี้บ่ผิดหวังกันแน่นอนกับการแสดงหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรครับ พี่น้องอยู่บริเวณรอบๆ นะครับ อยู่นอกๆ นะครับ ก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ด้านในได้แล้วนะครับ เปิดจำหน่ายขายบัตรแล้วตอนนี้นะครับ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะครับ ผมกะมาห้องบัตรด้านหน้านะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในบริเวณงานนะครับ อีแม่มาฮอดแล้วนะครับ ก็เอาไปซื้อตั๋วซะก่อนนะครับ จั่งเข้ามาใหม่เนาะ อุดหนุนหมู่ลูกหมู่หลาน สนับสนุนทีมงานผู้จัดนะครับ เราให้กำลังแรงใจ ขอบคุณมากๆ แล้วกันครับ
ค่ะ ประตูเปิดแล้วนะคะ ขายบัตรขายตั๋วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ